วันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับศิลปินแรปเปอร์ จากสหราชอาณาจักร เขาเป็นหนึ่งในศิลปินที่มาไทยบ่อยมากครับ จนกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่คนไทยรัก และคอยติดตามผลงานอยู่เสมอ ซึ่งบางคนอาจจะรู้จักเขาในชื่อ อ้ายซี จากจุดต่ำสุดของชีวิตที่ต้องขายยาเพื่อเอาชีวิตรอดในเมืองใหญ่อย่างลอนดอน สู่จุดสูงสุดของการเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จที่มีแฟนเพลงไปทั่วทุกมุมโลก ด้วยสไตล์เพลงแบบ UK Drill ที่ดุดัน และการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ อะไรคือแรงบันดาลใจและแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเขาจนถึงทุกวันนี้ ในวันนี้ครับกับเปิดประวัติ Central Cee Central Cee หรือชื่อจริงว่า Oakley New HT Caesar Su เขาเกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปี 1998 ในเขตทางตะวันตกของลอนดอน ประเทศอังกฤษ มีแม่นะครับเป็นชาวไอริช และพ่อเป็นลูกครึ่งจีนไกอาน่า ซึ่งประเทศไกอาน่านะครับเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บริเวณแถบชายฝั่งทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ เพราะอย่างนั้นเองนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ Central Cee ไม่ได้มีหน้าตาเหมือนฝรั่งขาวทั่วไป แต่มันก็กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้แฟนเพลงจดจำเขาได้ง่ายยิ่งขึ้น Central Cee เติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทางวัฒนธรรม และมีชีวิตที่ไม่ง่ายครับ แต่ด้วยความรักในดนตรีและการมีแรงผลักดัน จากสภาพแวดล้อมรอบตัว เขาเริ่มหันมาสนใจในดนตรีตั้งแต่อายุยังน้อย เริ่มเขียนเพลงนะครับตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ตอนอายุ 13 ปี เขาเริ่มทำเพลง ด้วยการฟังเพลงของทูพักในเครื่องเล่น MP3 Central Cee นะครับเผชิญความท้าทายหลายประการ ทั้งในเรื่องการเรียนและการปรับตัวในสังคม พ่อของเขามักจะเปิดเพลงจากศิลปินฮิปฮอปหรือแม้กระทั่งเพลงแนวเร็กเก้นะครับในช่วงยุค 90 ให้เขาฟัง ไม่ว่าจะเป็น Eminem ทูพักหรือบิกกี้ ดนตรีได้กลายเป็นที่พึ่งและเส้นทางที่เขาใช้ในการแสดงออก การเติบโตในสภาพแวดล้อมที่มันท้าทาย และเต็มไปด้วยความหลากหลาย สิ่งเหล่านี้นะครับ มันได้หล่อหลอมให้ Central Cee เป็นศิลปินที่มีความเข้มแข็ง และมีความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านดนตรีอย่างลึกซึ้ง เมื่ออายุได้ 7 ปีนะครับ พ่อกับแม่ก็แยกทางกันทำให้ Central Cee เองจะต้องอาศัยอยู่กับแม่และน้องชายอีก2คน ด้วยความลำบากนะครับ มันทำให้เขาได้ตั้งเป้าหมายของชีวิต ที่อยากจะมีเงินสักประมาณ 10,000 ปอนด์หรือประมาณ 400,000 กว่าบาท เพื่อที่เขาจะได้ซื้อของที่อยากได้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า จักรยาน หรือโทรศัพท์มือถือ ตัวของ Central Cee เองนะครับ ออกจะเป็นเด็กที่ดื้อ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจการเรียนเท่าไหร่ทำให้ตอนอายุ 14 ปี เขาถูกแม่นะครับไล่ออกจากบ้าน มันเลยทำให้ตัวของ Central Cee ต้องย้ายไปอยู่กับครอบครัวของแฟนสาวชั่วคราว แต่ใครจะไปรู้ครับว่าเหตุการณ์นี้มันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆ ในชีวิตของเขา เมื่อเพื่อนคนหนึ่งได้พา Central Cee ไปที่สตูดิโอทำเพลง มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับ Central Cee นะครับว่าสักวันหนึ่งเขาเองต้องกลายเป็นศิลปิน แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นก็ได้ไปทำงานที่ร้านขายรองเท้า เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับประมาณ 3 สัปดาห์ เพื่อที่จะหาเงิน แต่ดูเหมือนว่าการทำงานที่ร้านขายรองเท้า มันจะไม่ได้ทำให้ Central Cee มีเงินมากพอที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ เพราะตัวเขาเองก็ยังเป็นแค่เด็กนะครับ วิธีที่จะหาเงินได้ทีละมากๆ จึงมีไม่กี่วิธี Central Cee จึงตัดสินใจใหม่ เขาได้เลือกวิธีที่จะทำเงินได้มากยิ่งขึ้น แต่ก็เสี่ยงมากขึ้นเช่นกันครับ นั่นก็คือการขายยา ตัวของ Central Cee หันมาขายยา เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ก่อนที่ตัวเขานะครับจะเลิกเรียนหนังสือ และออกจากโรงเรียนเมื่อเขาอายุได้เพียง 16 ปีเท่านั้น Central Cee ไม่ได้คิดจะขายยาไปตลอดชีวิตนะครับ ตัวเขายังคงสนใจเกี่ยวกับการทำเพลง ในปี 2014 ขณะอายุได้ 16 ปี Central Cee ได้ไปปรากฏตัวบน YouTube ของช่อง Charlie Slot ซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับแรปเปอร์ของประเทศอังกฤษ ในช่วงแรกนะครับ เขาได้ใช้ชื่อในวงการว่า Central Cee ซึ่งจะเป็นการตัดตัว e 2 ตัวท้ายออกจากชื่อนะครับ ก่อนที่ภายหลังจะเปลี่ยนมาเพิ่มตัว e 2 ตัวต่อท้ายอย่างที่เห็นในปัจจุบัน เพลงแรกอย่างเป็นทางการของ Central Cee นะครับ ถูกปล่อยออกมาในปี 2015 ที่มีชื่อว่า Ain't On Nothing Remix ที่เป็นการร่วม rap กับศิลปินคนอื่นๆ ก่อนจะมีเพลงถัดมานะครับที่มีชื่อว่า Street Heart Freestyle Central Cee ยังคงเดินหน้าทำผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปี 2016 เขาได้ปล่อยเพลง Spirit Bomb ที่เป็นการร่วม featuring กับแรปเปอร์คนอื่นๆ แล้วก็ยังมีเพลงเดี่ยวที่มีชื่อว่า Pull Up ต่อมาในปี 2017 นะครับ Central Cee ได้ปล่อยอัลบั้มออกมาถึง 3 อัลบั้มด้วยกัน ได้แก่อัลบั้ม Nostalgia Seventeen และ CS Volume 1 แต่น่าเสียดายนะครับที่ทั้ง 3 อัลบั้มถูก Central Cee ลบออกจากโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทำให้ปัจจุบันการที่จะฟังเพลงทั้ง 3 อัลบั้มชุดนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่นอกจากอัลบั้มทั้ง 3 แล้ว Central Cee ยังได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Over You ออกมาในปีเดียวกันบนช่อง YouTube ของตัวเองอย่างเป็นทางการครับ ปี 2018 Central Cee เดินหน้าทำเพลงต่อ เขาได้ปล่อยซิงเกิลเพลง Wake Up และก็ Running Man ถึงยอดวิวจะไม่ได้เยอะมาก แต่ตัวเขาก็ถือได้ว่าก้าวเข้าสู่วงการดนตรีอย่างจริงจัง Central Cee ได้เผยแพร่เพลงผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ทำให้เริ่มได้รับความสนใจจากแฟนเพลงในวงแคบๆครับ แต่ด้วยความสามารถและสไตล์เพลงที่มันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ตัวเขาเองก็เริ่มที่จะมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงปี 2018 Central Cee อาจจะไม่ได้มีผลงานเพลงออกมามากมายนักนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาได้ไปมีเรื่องบาดหมางกับแรปเปอร์ที่มีชื่อว่า Digga D ซึ่งก็เป็นแรปเปอร์ชาวอังกฤษ ทั้งคู่นี่ครับเคยเรียนด้วยกันมาก่อนในช่วงมัธยม ก่อนที่ Digga D จะถูกไล่ออกจากโรงเรียนในภายหลัง เรียกได้ว่าเป็นตัวแสบใช่เล่นครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับมันเริ่มขึ้นเมื่อน้องชายของ Central Cee ที่เป็นสมาชิกแก๊ง Twelve Anti ถูกสมาชิกจากแก๊ง 10 11 ที่เป็นคู่อริแทงครับ จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดทำให้หลังเกิดเหตุการณ์นี้เป็นต้นมาทางด้านตัวของ Digga D เวลาเขาปล่อยเพลงมานะครับเขาจะมีการพูดถึง แล้วก็ล้อเลียนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ทางด้าน Central Cee นะครับก็ไม่ได้ออกมาโจมตี หรือ diss ไปที่ตัวของ Digga D โดยตรง โดยเขาเลือกที่จะโฟกัสไปกับผลงานเพลงซะมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นนะครับความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นระหว่างความขัดแย้ง ระหว่างแก๊งสองแก๊ง ก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ในปี 2019 ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งหนึ่งของ Central Cee เมื่อเขาได้พบกับ Y Beach ชายผู้ที่จะกลายมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขาในอนาคต ได้แนะนำให้ Central Cee นะครับลองเปลี่ยนสไตล์การ rap ให้มาเป็นสไตล์ UK Drill ที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนั้น แต่ในช่วงแรก Central Cee เองก็ยังคง rap ในสไตล์เดิม ไม่ว่าจะเป็นเพลง Transition Back to Back Next Up ที่ถูกปล่อยมาในปี 2019 เหตุผลอย่างหนึ่งนะครับที่ Y Beach แนะนำให้ Central Cee เปลี่ยนสไตล์การ rap มาเป็นแนว UK Drill เพราะช่วงเวลานั้นที่อเมริกา เพลงสไตล์ New York Drill นะครับกำลังเป็นกระแสและได้รับความนิยมอย่างมาก ซึ่งศิลปินที่ปลุกกระแสแนวเพลง drill ขึ้นมานะครับ ก็คือ Pop Smoke ในเพลง Welcome to the Party นั่นเอง โดยถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องราวเกี่ยวกับ Pop Smoke ก็สามารถคลิกเข้าไปดูในช่องของเราได้เลยนะครับ ปี 2020 นะครับ หลังจากได้รับคำแนะนำมาเป็นสไตล์ UK Drill Central Cee ก็ได้ปล่อยของแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ เขาได้ปล่อยเพลง Day in the Life ซึ่งเป็นซิงเกิลเปิดตัวสำหรับการเปลี่ยนเพลงมาในสไตล์ UK Drill เพลงนี้นะครับประสบความสำเร็จอย่างมาก ปัจจุบันนี้มียอดวิวบน YouTube มากกว่า 90 ล้านวิว เพลงนี้นะครับเปรียบเสมือนการเปิดประตูเข้าสู่วงการเพลง drill อย่างเต็มตัว นอกจากนี้เขายังได้ปล่อยเพลงต่อมาที่ได้รับการตอบรับที่ดีไม่แพ้กันนะครับ อย่างเพลง Molly และเพลงที่ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Central Cee ถูกจับตามองว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการเพลง UK Drill อย่างเพลง Loading ซึ่งเพลงนี้นะครับประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเพลง Day in the Life ซะอีก กลายเป็นเพลงแรกของเขาที่สามารถก้าวเข้าสู่ 20 อันดับแรกบนชาร์ตเพลงในประเทศอังกฤษได้ครับ เพลงนี้ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้เขาในฐานะศิลปินหน้าใหม่ที่มีความสามารถ แต่ยังช่วยเปิดประตูเข้าสู่วงการดนตรีอย่างเต็มตัว นอกจากนี้การปล่อยเพลงผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify TikTok ก็เป็นการช่วยขยายฐานแฟนเพลงของเขาได้อย่างรวดเร็วครับ แต่การเข้ามาในวงการดนตรีของ Central Cee นะครับก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป เขาต้องเผชิญหน้ากับการวิจารณ์ และการท้าทายจากทั้งในและก็นอกวงการ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถของเขา ก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่า ตัวเขาเองเป็นศิลปินที่มีศักยภาพ และความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพสูงครับ ในฐานะศิลปิน Central Cee ได้พัฒนาสไตล์และทักษะของเขาอย่างต่อเนื่อง โดยการผสมผสานแนวดนตรีต่างๆ และการทดลองสร้างสรรค์สไตล์ใหม่ๆที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เขาไม่ได้ยึดติดกับแนวดนตรีใดแนวดนตรีหนึ่งครับ แต่กลับใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดเรื่องราว และประสบการณ์ชีวิตของเขา หลังประสบความสำเร็จจากการปล่อยเพลง Day in the Life และ Loading Central Cee ก็ไม่ได้ปล่อยให้แฟนเพลงรอนาน ในปี 2021 Central Cee ได้ปล่อยมิกเทปอัลบั้มแรกที่มีชื่อว่า Wild West อัลบั้มนี้นะครับมีเพลงฮิตอย่าง Commitment Issue เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมอย่างมากในอัลบั้มนี้ โดยเพลงนี้นะครับมีการวางแผนว่าจะปล่อยเพลงออกมาในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2021 โดยเป็นการวางกลยุทธ์ปล่อยเพลงก่อนที่จะถึงวันวาเลนไทน์เพียงแค่ 3 วัน และมันก็ได้ผลอย่างมาก เพลงนี้เป็นการสะท้อนถึงความซับซ้อนนะครับในความสัมพันธ์ และการต่อสู้ทางอารมณ์ ซึ่งทำให้แฟนเพลงหลายคนรู้สึกเชื่อมโยงกับเนื้อหาในเพลงนี้ และด้วยการผลิตที่ยอดเยี่ยม และการร้องที่เต็มไปด้วยอารมณ์ เพลง Commitment Issue กลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ถูกสตรีมมิ่งมากที่สุดของ Central Cee ด้วยความสำเร็จในด้านผลงานดนตรี Central Cee ยังได้รับการยอมรับในวงการด้วยการได้รับรางวัล และการเสนอเข้าชิงรางวัลต่างๆ โดยเขานะครับได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากงานประกาศผลรางวัลเพลงในประเทศอังกฤษ นอกจากนี้ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลอื่นๆ อีกหลายรายการ อัลบั้ม Wild West นะครับยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างฐานแฟนเพลงของ Central Cee ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มันได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์เพลง ว่าเป็นผลงานที่สร้างสรรค์ และมีความหลากหลายในทางด้านดนตรี เพลงในอัลบั้มนี้นะครับไม่เพียงแค่เป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ส่วนตัวของเขา แต่มันยังสะท้อนถึงสภาพแวดล้อม และวัฒนธรรมที่ Central Cee เติบโตขึ้นมาในลอนดอนตะวันตก อัลบั้มนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก และสามารถติดอันดับ top chart ได้ในหลายประเทศ การเติบโตของ Central Cee ในฐานะศิลปินได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและการพัฒนา เขาไม่เพียงเป็นศิลปินที่มีความสามารถในการร้องและแต่งเพลงนะครับ แต่ยังเป็นนักธุรกิจที่มีความเข้าใจในตลาดเพลง และการสร้างแบรนด์ของตัวเขาเอง การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และการตลาดเชิงกลยุทธ์ Central Cee สามารถสร้างฐานแฟนเพลงได้แข็งแรง และสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ในวงการดนตรีระดับนานาชาติ แม้จะเพิ่งประสบความสำเร็จอย่างมากกับอัลบั้ม Wild West นะครับ แต่พอมาถึงปี 2022 Central Cee ก็ยังไม่หยุดที่จะสร้างสรรค์ผลงานเพลง เขาได้ปล่อย mixtape อัลบั้มชุดที่ 2 ที่มีชื่อว่า 23 ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2022 อัลบั้มนี้นะครับประสบความสำเร็จมากกว่าอัลบั้มที่แล้ว อัลบั้มนี้สามารถไต่อันดับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 บนชาร์ตเพลงของประเทศอังกฤษได้นะครับ แม้ว่าตอนนี้เพลงสไตล์ UK Drill จะได้รับความนิยมไปทั่วโลก แต่ก็มีแรปเปอร์ชาวอังกฤษเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่สามารถก้าวเข้าสู่ตลาดเพลงในอเมริกาได้สำเร็จ ซึ่งตัวของ Central Cee ก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ต้องการจะก้าวเข้าสู่ตลาดเพลงนั้น ซึ่งเป็นตลาดเพลงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในปี 2022 นี้เองนะครับ Central Cee ได้ร่วมงานกันกับผู้กำกับมิวสิกวิดีโอชาวอเมริกาอย่างโคเบนเนตในเพลงอย่าง Doja ซึ่งก็กลายเป็นเพลงฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง เพลงนี้นะครับกลายเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดบนเส้นทางสายอาชีพของ Central Cee มันสามารถไต่อันดับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 2 บนชาร์ตเพลงของประเทศอังกฤษ และสามารถก้าวเข้าสู่ชาร์ตเพลงบนแผ่นดินอเมริกาได้เป็นผลสำเร็จครับ โดยมันสามารถไต่อันดับไปอยู่ที่บิลบอร์ดชาร์ตอันดับที่ 12 การเข้าสู่ตลาดเพลงอเมริกา ถือเป็นเป้าหมายที่ยากลำบากสำหรับแรปเปอร์ชาวอังกฤษหลายคน แต่ Central Cee ได้แสดงให้เห็นว่าตัวเขามีศักยภาพพอที่จะทำมันได้ ปี 2023 นะครับ หลังจากประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างต่อเนื่อง Central Cee ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ขึ้นอีกครั้ง ผลงานครั้งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเส้นทางสายอาชีพทางด้านดนตรี มันสามารถไต่อันดับนะครับ ขึ้นไปอยู่อันดับที่ 1 เป็นผลสำเร็จ โดยเพลงนั้นมีชื่อว่า Sprinter ที่เป็นการดึงเอาเดฟแรปเปอร์และนักแสดงชาวอังกฤษมาร่วม featuring ในเพลงนี้ครับ ในปี 2023 Central Cee ยังได้ไปร่วมงานกับศิลปินมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Kid Laroi และจองกุ๊ก สมาชิกวง BTS ในผลงานเพลงอย่าง Too Much นอกจากนี้ Central Cee ยังได้ร่วม featuring เพลง HYB ของ J. Cole และร่วมงานกับแรปเปอร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการณขณะนี้อย่าง Drake ในบทเพลง On the Radar Freestyle ในปี 2023 นะครับ Central Cee ยังได้ร่วมขึ้นแสดงโชว์ที่ Rolling Loud California ถือเป็นการแสดงสดครั้งแรกนะครับบนพื้นแผ่นดินประเทศอเมริกา และก็ในปีนี้เองนะครับ Central Cee ก็ยังได้บินลัดฟ้ามาร่วมงานแสดงที่ Rolling Loud Thailand เป็นครั้งแรกอีกด้วย นอกจากความสำเร็จทางด้านดนตรีแล้วนะครับ Central Cee ยังเป็นที่รู้จักในเรื่องของสไตล์และแฟชั่นของเขา เขามีความหลงใหลในด้านแฟชั่น และความสามารถในการผสมผสานสไตล์ streetwear เข้ากับลุคที่ดูหรูหราได้อย่างลงตัว มันทำให้ตัวของ Central Cee เป็นที่ยอมรับในวงการแฟชั่น ด้วยความสามารถในการนำเสนอสไตล์ที่มันไม่เหมือนใครของเขานะครับทำให้เขากลายเป็นไอคอนของแฟชั่น ที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่น และคนรุ่นใหม่ทั่วโลก ปี 2024 นะครับ Central Cee ได้ไปร่วมงานกับแรปเปอร์ชาวอเมริกาอีกครั้ง ในครั้งนี้เขาได้ไปร่วมงานกับ Lil Baby ในเพลง Band for Band ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูประวัติของ Lil Baby ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ช่องของเราได้เลยนะครับ เพลง Band for Band นะครับกลายเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ประสบความสำเร็จ เพลงนี้นะครับได้รับการยกย่องในฐานะการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสไตล์ดนตรีจากอังกฤษและก็อเมริกา เนื้อหาของเพลงเน้นไปที่การแลกเปลี่ยนบาร์ที่หนักแน่น สะท้อนถึงความมั่นคงและความสำเร็จของศิลปินทั้งสอง ในช่วงเวลานี้ไม่ว่า Central Cee จะออกผลงานเพลงอะไรออกมา แฟนเพลงต่างให้การตอบรับอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีคำวิจารณ์ในแง่ลบเช่นกันครับ โดยบางคนนะครับมองว่าเพลงของ Central Cee อาจจะเน้นไปเนื้อหาที่มันซ้ำซาก หรือเน้นพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวในลักษณะที่จำกัดเกินไป บางคนอาจจะรู้สึกว่าเพลงของเขานี่ครับมักจะวนเวียนอยู่กับเนื้อหาเดิมๆ ซึ่งอาจทำให้เกิดรู้สึกเบื่อหน่ายในหมู่ผู้ฟังบางกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องการใช้สไตล์เพลง UK Drill ซึ่งเป็นแนวดนตรีนะครับที่มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงเนื้อหาที่มันรุนแรงและก็ไม่เหมาะสม นักวิจารณ์บางคนตั้งคำถามว่า Central Cee จะสามารถสร้างความแตกต่างและรักษาความน่าสนใจไว้ได้ในระยะยาวหรือไม่ ถ้าเขายังยึดติดกับแนวเพลงที่มีข้อจำกัดในด้านเนื้อหาและการแสดงออก แม้จะมีคำวิจารณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบ แต่ตัวของ Central Cee ยังคงเป็นศิลปินที่มีอิทธิพลในวงการดนตรี ด้วยการได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งจากฐานแฟนเพลงที่กว้างขวาง และความสำเร็จที่เขาสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เขาเป็นศิลปินที่น่าจับตามอง และมีศักยภาพในการเติบโตต่อไปในอนาคต ในปี 2024 นี้เองนะครับยังเป็นปีที่ถือว่าวุ่นวายน่าดูสำหรับ Central Cee เมื่อเขาได้ไปร่วม featuring เพลง Did It First กับแรปเปอร์สาวสวยจากอเมริกาที่กำลังมาแรงอย่าง Ice Spice ท่อน rap ของ Central Cee นะครับมันสื่อถึงการนอกใจ เรียกเหมือนจะเป็นการเอ่ยถึงแฟนสาวของเขาอย่างเมดิลีนอาจีที่คบกันมาตั้งแต่ปี 2022 มันกลายเป็นดราม่ารักสามเศร้าอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก่อนที่ไอซ์สไปซ์จะออกมายุติเรื่องราวทั้งหมด ว่าตัวเธอกับ Central Cee เป็นแค่เพื่อนกัน โดยตัวเธอรู้จักกับเขามาตั้งแต่ปี 2022 ตั้งแต่ทำเพลงด้วยกัน แต่การปรากฏตัวของทั้งคู่นะครับที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา มันก็ทำให้แฟนๆ ยังไม่หมดข้อสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคน การเดินทางของ Central Cee จากชีวิตขายยาข้างถนน สู่การเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จระดับโลก มันเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท และความมุ่งมั่นในฐานะศิลปินที่ยังคงเดินหน้าทำลายกำแพง และขยายขอบเขตของสิ่งที่ตนเองสามารถทำได้ในวงการดนตรี Central Cee นะครับจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ภายในอนาคต และเป็นสัญลักษณ์ของการไล่ตามความฝันของตัวเอง จนกลายเป็นความจริง ความสำเร็จที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากความพยายาม ความอดทน ความมุ่งมั่นในการทำงานหนัก Central Cee เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของศิลปินที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง และคนรอบข้าง ผ่านความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของเขา ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมการเดินทางของ Central Cee จนมาถึงตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ